มาถึงการแข่งขันในคู่สุดท้ายในรอบ 3 Stand สำหรับรายการ LODI X Next Idol รายการที่จะค้นหาไอดอลในหมู่ไอดอลจากไอดอลทั้งหมดกว่า 20 วง และจากการแข่งขันรอบ Battle จนเหลือเพียง 10 วง สู่การหาทีมที่มีคะแนนสูงสุดจำนวน 3 ทีมในรอบ 3 Stand และสำหรับ EP ที่แล้วนะครับ อันดับบน stand เนี่ยได้แก่อันดับ 1 ทศเกิลอันดับที่ 2 Violet Wing อันดับที่ 3 Daisy Daisy สำหรับการแข่งขันในรอบนี้นะครับได้แก่วงสยามดรีมและวง Fever ที่ถือว่าเป็น 2 วงสุดท้ายของการแข่งขันในรอบ 3 Stand การแข่งขันเริ่มต้นที่วงสยามดรีมซึ่งมาในเพลง MSN การโชว์นะครับถือว่ามีการเปิดด้วยการเล่นกับการเปลี่ยนตำแหน่ง pattern การยืนได้น่าสนใจดีนะครับและดูเหมือนว่าท่าเต้นเนี่ยจะมีการเล่นกับ beat เพลงด้วย มีความรู้สึกว่าถ้าแม่นยำ beat ขึ้นอีกนิดหนึ่งกับเก็บจังหวะแบบล็อกท่าให้ชัดเจนมากขึ้น น่าจะเป็นการทำให้ท่านี้เนี่ยออกมาเฉียบขึ้น มีจังหวะการเล่นกับ movement ร่างกายนะครับที่ดูเหมือนกึ่งล็อก แต่ว่าดูเหมือนว่าอาจจะยังใส่กันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่จนสังเกตได้ ในเรื่องของงานเพลงนะครับส่วนตัวโอตะแมนก็รู้สึกว่าชอบการทำเพลงใหม่ในเวอร์ชันนี้เอาซะจำไม่ได้ กลายเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันแบบร็อกๆผสานกับท่าเต้นที่ดูนิ่มๆ แต่แอบมีพลังในตัวเอง เลยทำให้ดูน่าสนใจดี ในเรื่องของท่อนฮุกนะครับท่อนที่ผ่านมาก่อนเข้าท่อนฮุกเนี่ยก็ถือว่าปูมาได้ค่อนข้างดีแล้วแต่ว่าพอถึงท่อนฮุกเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนท่าเต้นกับจังหวะดูไม่ค่อยส่งท่อนฮุกสักเท่าไหร่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยโดนท่อนฮุกดึงความรู้สึกหรือว่าเตะตาขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของงานมือหลังท่อนฮุกนะครับก็ดูเหมือนว่าแอบมีจังหวะไม่ตรงกับ beat สักเท่าไหร่ในบางคน แล้วก็มีเรื่องของงานแขนที่ยิ่งมีจังหวะในการชูแขนก็ทำให้ยิ่งเห็นได้ง่าย ต่อมาจะมีเรื่องของท่อน mini solo นะครับก่อนจะมีการเข้าท่อนที่ 2 ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกท่อนที่มีการใช้งานมือค่อนข้างเยอะ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าความแม่นยำกับ beat เพลง ความพร้อมเนี่ยถือว่าดีขึ้นนะครับมีการโชว์การเปลี่ยน pattern การยืนในท่อนนี้ด้วย และดูเหมือนว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของวงนี้ ในเรื่องของการเปลี่ยน pattern การเปลี่ยนดูเพลินดี ไม่ให้ความรู้สึกติดขัด แม้จะเป็นการแปลเพลงเป็นเพลงร็อกเร้าอารมณ์นะครับแต่ดูเหมือนว่ากราฟเฉลี่ยของอารมณ์ที่ถูกส่งไปยังคนดูเนี่ยกลับให้ความรู้สึกค่อนข้างนิ่งประมาณหนึ่ง dynamic ในการกระตุ้นอารมณ์ไปยังจุดสูงๆของโชว์เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นหรือว่าเห็นน้อยท่อนโซโล่หลักนะครับเริ่มต้นด้วยงานมืออีกแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นท่าที่ควบคุมความพร้อมค่อนข้างยาก การมีคนที่มีจังหวะไม่เท่ากันเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนทันที แอบเสียดายเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าเป็นท่อนที่มีการแบ่งการร้องที่ดีท่าเต้นท่อนโซโล่นะครับทุกคนทำกันได้เต็มที่ดี แต่ยังแอบเห็น gap นิดนึงหรือว่าช่องว่างระหว่างรอยต่อการเปลี่ยนท่าเต้น ตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลต่อความต่อเนื่องในการดูโชว์ในเรื่องของ inner นะครับภาพรวมเนี่ยก็ถือว่ารักษาค่าเฉลี่ยของ inner ของตัวเองกันได้ค่อนข้างดี ไม่ได้รู้สึกว่ามีใครหลุดจนโดดออกมา ถือว่าทำมาตรฐานได้ดีนะครับภาพรวมเนี่ยอาจจะพลาดแค่ในเรื่องของการขาด dynamic ในการโชว์แล้วก็ไม่ได้ทิ้งจุดจดจำเอาไว้อย่างเด่นชัดมากนัก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายคอมเมนต์จากคณะกรรมการนะครับคุณแปมพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่มีน้องคนหนึ่งเนี่ยอุปกรณ์หลุดจนมีการหยุดเต้นระหว่างโชว์แต่ก็มีการชมเรื่องของ inner ที่ส่งพลังความสนุกออกมาได้ดี และพูดถึง dynamic ของการโชว์ที่หายไปเพราะภาพรวมเนี่ยดูเท่ากันไปหมด คุณทอมชอบเรื่องของการนำเสนอในการผสานเพลงร็อกและเพลงไทยญี่ปุ่นเข้าด้วยกัน แต่ด้วยจังหวะความเร็วของเพลงเนี่ยทำให้การควบคุมการร้อง อาจจะทำให้การฟังเนี่ยดูฟังยากฟังไม่ทัน ตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะต้องมีท่าเต้นที่มีการเสริมการร้องที่ดีขึ้น รวมถึงการจัดตำแหน่งการยืนที่จะเสริมท่อนร้อง ให้ผู้ร้องท่อนนั้นเนี่ยเด่นชัดมองง่ายมากขึ้น คุณคริสชมเรื่องเป็นวงที่มีเสน่ห์ที่ดี แต่ตัวโชว์เนี่ยอาจจะไม่ว้าวมากนักทำให้อาจจะมีคะแนนส่วนนั้นที่จะหายไป ในส่วนของคะแนนนะครับคุณคริสให้ 70 คะแนน คุณทอมให้ 70 คะแนน คุณแปมให้ 70 คะแนน รวมเป็น 210 คะแนน ซึ่งน้อยกว่าอันดับที่ 3 อย่างวง Daisy Daisy ทำให้ไม่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้สำหรับวงต่อมานะครับได้แก่วง Fever ซึ่งมาในเพลงไม่รักเธอ โดยในครั้งนี้นะครับก็มีการปรับทีมเหลือ 7 คนสำหรับการโชว์ มีการเปิดโชว์ด้วยการโชว์พลังเสียง และงานล็อกมือกึ่งเบรกแดนซ์ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวงนี้ ถือว่าดึงดูดความน่าสนใจได้ดี แต่ก็ยังเห็นการเหลื่อมของจังหวะบ้าง แม้จะเป็นท่อนช้า ซึ่งก็แอบน่าเสียดายไปนะครับ ในส่วนของการเข้าท่อนแรกนะครับก็ถือว่าชูการเข้าท่อนแรกได้ค่อนข้างดี สะกดการรับชมและการฟังให้ผู้ชมเนี่ยโฟกัสกับการโชว์มากขึ้น โดยส่วนตัวชอบการแปลเพลงและก็แปลดนตรีของโชว์นี้นะครับให้ความรู้สึกว่ามี dynamic ของงานดนตรีอย่างเห็นได้ชัด และสัมผัสได้ง่าย มีความขึ้นลงของอารมณ์ และเนื่องด้วยจากเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ค่อนข้างช้า และท่าเต้นที่มีการ present มาเนี่ยขึ้นกับ beat เพลงค่อนข้างชัดเจน เสริมให้การออกท่างานมือ หรือการเก็บท่าค่อนข้างดูคมและทำได้ดี เพราะสามารถโฟกัสได้ง่ายขึ้น ในเรื่องของความพร้อมนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี แต่อาจจะมีจังหวะเหลื่อมอยู่บ้าง ในซีนของการยืนซ้อนกันแล้วโชว์งานมือ ซีนการจัดการ present ท่อนร้องแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำให้เมมเนี่ยดูโดดเด่นขึ้น มีช็อตอุบัติเหตุเล็กน้อย ในการที่มีไมค์เนี่ยไปโดนคางเพื่อนสมาชิกในวงนะครับแต่ก็ถือว่าประคองสีหน้าและอารมณ์ต่อไปได้ดี ก็ถือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีไปนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็มองได้ว่าเป็นเรื่องของความผิดพลาดในการฝึกซ้อมความแม่นยำได้เหมือนกัน เท่าที่สังเกตมานะครับดูเหมือนว่าท่าเต้นที่อาจจะยังไม่แข็งมากนักของวงนี้ คือท่า twerk หรือว่าการขยับสะโพกแบบรัวๆเร็วๆ เพราะแต่มันรู้สึกว่าพอถึงท่อนนี้เนี่ยมวลอารมณ์ของ member แต่ละคนค่อนข้างกระจายจนเห็นได้ชัด น่าจะเป็นท่าที่ยังดูอ่อนและเบาที่สุดเทียบกับทั้งโชว์ท่อนโซโล่กับเนื้อหาก่อนท่อนโซโล่มีความรู้สึกว่าเนื้อหาก่อนเข้าท่อนโซโล่ของวงนี้เนี่ยมีการใช้ท่าซ้ำซึ่งตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างเสียดาย โดยส่วนตัวรู้สึกว่าน่าจะมีการใช้เซตท่าเต้นใหม่เปลี่ยนแบบยกแผงไปเลย โดยเนื้อหาของท่อนโซโล่นะครับปกติที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละวงจะมีการ present การโชว์การ movement ที่ตัวหรือว่างานมือ แต่ว่าวงนี้เนี่ยจะมีการโซโล่ที่มีเนื้อหาไปที่งานขาไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจ ก่อนจะมีการเล่นกับ movement และส่ง movement มายังท่อนร้องท่อนสุดท้าย เป็นการดันกราฟความน่าสนใจขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็ส่งท้ายด้วยการโชว์งานร้องนะครับซึ่งก็ถือว่าสร้างความว้าวได้ดี แต่ก็แอบรู้สึกว่ามันก็ว้าวแหละ แต่ว่ากราฟเฉลี่ยการโชว์ก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างมี dynamic ที่ทำมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆท่อนนี้เนี่ยตั้งใจเป็นท่อนจดจำก็จริง แต่แอบรู้สึกว่ามันสูงไปนิดนึง จนกราฟเนี่ยสูงเกินไปจนโดดจากงานโชว์ก่อนหน้ามากเกินไปหน่อย อารมณ์ประมาณว่านึกจะสูงก็สูงแบบสูงปรี๊ดไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยจนแอบตกใจเล็กน้อย แต่ภาพรวมนะครับก็ถือว่าเป็นวงที่มีการโชว์ที่มี dynamic ค่อนข้างดี คอมเมนต์จากคณะกรรมการนะครับคุณคริสพูดเรื่องเป็นโชว์ที่ให้ความรู้สึกตื่นเต้นและแตกต่าง คุณแปมพูดเรื่องเป็นโชว์ที่ดูเพลินมาก ดูดอารมณ์ดูดสายตา จนเกือบลืมคอมเมนต์ แต่ก็อาจจะมี inner บางคนหลุดบ้าง เพราะความตั้งใจมากเกินไป คุณทอมพูดเรื่องเป็นโชว์ที่มีความเท่ เป็นทีมอินดี้ที่ทำมาตรฐานได้ดีได้ถึง แต่อาจจะมีบางคนที่ inner drop จากเพื่อนในทีมต้องเสริมให้ดีขึ้น ในส่วนของคะแนนนะครับคุณแปมให้ 85 คุณทอมให้ 82 และคุณคริสให้ 84 คะแนนรวม 251 ซึ่งถือว่าเป็นคะแนนรวมสูงที่สุดจากการแข่งขันในรอบ Three Stand มา ส่งผลให้วง Fever ขึ้นอันดับที่ 1 แทนวงอย่างทศเกิลและเป็นการส่งผลให้ดันวงเดซี่เดซี่ที่เดิมอยู่อันดับที่ 3 ตกรอบไป วิเคราะห์การแข่งขันนะครับ พูดถึงการโชว์แรกของสยามดรีมนะครับ จากที่วงได้มีการ present มาเนี่ยมีการบอกว่าในการแปลงเพลงแปลงโชว์ครั้งนี้เนี่ยจะมีการนำเอากลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นมาใส่ไว้ด้วย ซึ่งถือเป็นเสน่ห์และเอกลักษณ์ของวงนี้นะครับ แต่ว่าจากการที่เราได้เห็นการแข่งขันและการรีวิวในหลาย ๆ EP ที่ได้ผ่านมา ก็พอจะเริ่มสังเกตได้ว่าวงไอดอลที่มีกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นเนี่ยหากนำมาโชว์และวัดกันที่ performance อาจจะดูเสียเปรียบกว่าวงที่มีจุดเริ่มต้นที่ต่างกันออกไป เพราะสไตล์การนำเสนอแบบนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การ entertain คนดูมากกว่า เน้นไปที่ inner และอารมณ์มากกว่า ในส่วนของท่าเต้นเชิงเทคนิคเนี่ยก็จะเป็นเรื่องรองลงมา ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้หากมีการวัดกันข้ามวงเกิดขึ้นถึง performance ภาพรวม ก็อาจจะเห็นถึงความแตกต่าง และทำให้ดูเสียเปรียบได้ อันนี้ก็เป็นมุมมองของโอตะแมนนะครับ การโชว์ของวงสยามดรีมเนี่ยก็ดูน่าเสียดายไป และอีกประเด็นที่ถือว่าไม่พูดก็ไม่ได้นะครับก็คงเป็นเรื่องของมีการเปลี่ยนแปลงอันดับ Three Stand ใน EP นี้ไม่ใช่แค่1ใน 3 ที่เปลี่ยน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงถึงอันดับที่ 1 กันเลยทีเดียวสำหรับวง Fever และ EP นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสในการแสดงศักยภาพที่ดีนะครับจากการแข่งขันใน EP แรกที่มีประเด็นถกเถียงเกิดขึ้นมากมาย โดยส่วนตัวของโอตาแมนนะครับก็ถือว่าในการแข่งขันรอบนี้เนี่ยภาพรวมวง Fever ก็ถือว่าเป็นวงที่มี performance ที่ดี มี dynamic การโชว์ที่น่าสนใจ และก็ถือว่าได้แสดงศักยภาพมากขึ้นกว่าในการแข่งขันรอบแรก ตามที่วงตั้งใจไว้ โดยส่วนตัวมองแล้วก็รู้สึกว่าทางวงเนี่ยมีศักยภาพที่สามารถขึ้นมาอยู่เป็น1ใน 3 วงได้ แต่ก็แอบเกินคาดคิดนิดหนึ่งเพราะไม่คิดว่าจะมาถึงอันดับที่ 1 ในส่วนของประเด็นนี้นะครับหากจะให้วิเคราะห์แล้วเนี่ยอาจจะด้วยภาพรวมวงทศเกิลเนี่ยเป็นวงที่โชว์และดูว้าวดูอลังการจริง แต่ว่าหากจะพูดในเรื่องของเชิงเทคนิคและท่าเต้นนะครับในเรื่องของรายละเอียดการเก็บท่างานมือต่างๆ ในโชว์ของทศเกิลเนี่ยอาจจะไม่ได้ present ในส่วนนั้นมากนัก แต่ทางฝั่งของวง Fever นะครับด้วยความที่เป็นเพลงกึ่งช้าทำให้สามารถลง detail ในเรื่องนี้ได้ดีกว่า และชัดเจนกว่า รวมถึงการร้องนะครับก็ดูมีท่อนส่งพลังที่โดดเด่น และชัดเจนกว่าเล็กน้อย จึงได้คะแนนภาพรวมในแง่ของ performance สูงกว่าไปนะครับโดยหากเทียบคะแนนนะครับวงทศเกิลคุณแปมให้ 80 คุณทอมให้ 80 คุณคริสให้ 80 รวมกันเป็น 240 คะแนน ส่วนทางฝั่ง Fever นะครับ คุณแปมให้ 85 ซึ่งสูงกว่า คุณทอมให้ 82 ซึ่งสูงกว่า และคุณคริสให้ 84 ซึ่งสูงกว่า ดังนั้นในมุมของกรรมการนะครับ วง Fever เนี่ยก็ดูเหนือกว่าในแต่ละด้าน ในส่วนของ feedback ในการแข่งขันรอบนี้นะครับ ดูเหมือนว่าภาพรวมเนี่ยคนจะยอมรับใน Fever มากขึ้น แต่อาจจะยังมีคำถามอยู่บ้างว่า คะแนนที่ได้รับไปเนี่ยสูงเกินจริงไปหรือเปล่า เพราะถือว่าเป็นคะแนนที่โดดออกมาจากทุกทีมที่ได้รับชม และคุณล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้โอตาแมนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ